ใส่ไส้ปลา อาหารคาวแหวกเลยครับ โอเค คุณส่งชี้ให้ ท่านผู้สนใจดูหน่อยครับตรงกลางเป็นไส้ปลาถูกไหมครับ
ครับนี่
เมื่อวานนี้เป็นอะไรครับ
หวานแตงโม
เป็นแตงโมชี้เปลือกนะครับมันกินหมดแล้ว
นี่กินหมดแล้วครับนี่
แล้วถัดไปเนี่ยเป็นอะไรครับ
ครับแตงโมกินหมดแล้วนี่
ถัดไปเป็นอะไรครับตรงนั้น ขี้เค้ก
นี่เค้ก
ตรงนั้นเป็นขี้เค้กเนาะถัดไปก็เป็นกากมะพร้าววางเป็นชั้นเป็นชั้นกันมันออกเนาะ
อันสุดท้ายมะพร้าว ครับ
เราไม่ได้คลุกนะ
นี่ไม่ใช่นะคุกเดี๋ยวมันก็กินเดี๋ยวมันก็เป็นสีดำออกมา
ถ้าเราคลุกมันจะเละเนาะแล้วก็เสียเวลาด้วยอย่างเงี้ย
เละครับ ครับ
แต่ถ้าใครมีเครื่องป่นเครื่องบดเครื่องคลุกแล้วก็ทำให้มันแบบ ประมาณ อะไรอ่ะ ประมาณแบบ เละๆหรือว่า
คลุกเข้ากัน
คลุกเคล้ากันให้ละเอียดใช่ไหมอันนั้นยิ่งดีมันกินไวมันดูดไวแต่ก็ให้ไม่ให้เป็นน้ำมากขึ้นมากเกินไปไม่ให้เป็นน้ำเกินไปถ้าเป็นน้ำแล้วมันจะออกจากบ่อใช่ไหมแต่นี้เนื่องจากเราไม่ได้คลุกแล้วก็เราไม่ได้ป่นเราก็วางเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้ก็เหมือนกันมันก็กินเหมือนกันเกลี้ยงเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
ไม่เหลือ
นอกจากคนทำเป็นเนี่ยครับเป็นมีความแก้
โอเคครับ ตรงนู้น
เราไม่แก้มันก็ตายเราต้องแก้มัน
ใช่ต้องแก้ไขมันไป
แก้ไขแก้
แก้ไขทุกวัน
แต่ถ้าเราป่นมันคลุกมันก็จะประมาณนี้แหละป้ามาดูดิมันก็จะเละๆประมาณขี้เค้กนี่แหละคลุกประมาณนี้คลุกประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ไม่มีน้ำใช่ไหมแต่ก็นุ่ม
จ้ะ นุ่ม
นุ่มแล้วก็ เละๆนิดนึง
จ้ะ
เป็นปุ๋ยได้อย่างดีมันก็เละ
แล้วก็เวลานั้นหนอนมันก็ดูดได้กินได้ใช่ไหม
ดูได้ครับ
จ้ะ
แต่อันนี้มันอาจจะเปลือกนี่อาจจะกินยากนิดนึงเป็นไงป้อม
ถ่าย
เปลือกเนี่ยกินยากนิดนึงเพราะว่ามันแข็งไง
กินอะไร ต้องรอให้มัน
แข็ง
รอให้มันนุ่มมันเน่าแต่ถ้าเราบดเลยนี่มันเกลี้ยงเลยมันกิน
เน่า จ้ะ
เพียง
ใช่
เลยอย่างเงี้ย
ครับ
ยังเลย
แต่อันนั้นก็ไปเสียค่าไฟฟ้าเสียค่า พลังงานแรงงานอย่างเงี้ยต้องมายืน
อันนี้ ครับมันหัวใหญ่มันก็เละหมดแล้วนี่มันก็กินหมดแล้วนี่
อันนี้เละมันก็กินหมดเหมือนกันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ
ถูกอีก
ใช้เวลาอาทิตย์หนึงก็ทีนึงก็ใหญ่มาเลย
ก็เป็นความคิดเห็นเป็นข้อเสนอแนะว่าใครถนัดยังไงใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
ใส่เลยครับใส่ปลาเห็นไหมครับไส้ปลา
ครับหมดจะดี
มันจะรวมกันเป็นกลุ่มตรงไส้ปลาแหละครับอ้วนๆ
ทีนี้ ระวางของหวานของข้าว
เพราะฉะนั้นหนอนที่ออกมามันก็จะไม่เสมอหรอกมันก็จะมีใหญ่มีเล็กใช่ไหมล่ะ
ใหญ่มีเล็ก
ตรงไหนที่มันเข้าถึงไอ้ เนื้อหนังมังสาโปรตีน มันก็จะอ้วนกับเขา ตรงไหนที่มันอยู่ขอบชายแดนก็เล็กนิดนึงใช่ไหม
อ้วน
ไอ้ตัวนั้นก็อาหารไก่ หรือปล่อยให้มัน บินแล้วก็กลายเป็นอาหารไอ้นกนางแอ่นไป แต่ตัวหนาหนาอ้วนๆนี่ก็นู่นเลย เข้าลงบิน
เอาอย่างไป
อ้าวเชิญเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ใส่แล้ว นี่ถ้าเป็นจุใช่ไหมครับหนอนมันกินจุเนาะ
โอ้ขนาดเมื่อวานนี่สีแดงโล
จุไส้ปลา อ๋อ
หาย
หนอนกินจุไส้ปลาอยู่ตอนนี้
ของข้าว
อ้าวจุเลยจุเลยจุเออจุไส้ปลา
ของข้าว
เออเนี่ย
อืม
เป็นไงวะ
อืม
จุจุ
จุจุ
นี่ครับนี่ นี่เท่ากันเลยหัวมือ ปุ๊บนี่เอาจะได้ยิ้ม ลืมเรื่องเดี๋ยวก็มึงแหงหูจิตกหามัน ส้ม
หามันมาให้แห้ง
แห้งส้มนี่ก็ได้ดูจุ๊บส้มเอา
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ